ถ้าวันนี้ใครกำลังตัดสินใจด้วยเรื่องอะไร ที่จะมีเรื่องชี้เป็นชี้ตาย ก็ขอให้เรื่องเหล่านั้นเข้าข้างเราบ้างนะโยม ขอให้มันเข้าข้างเราบ้างนะโยมหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าชีวิตของโยมหลายคน ไม่มีอะไรเข้าข้างเลยหลายคนจึงบ่นว่าโชคชะตาไม่เข้าข้าง กรรมเก่าของเราคงเยอะละโยมมันจึงทำอะไรหลายอย่างแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจะมีอะไรเข้าข้าง เมื่อไม่มีอะไรจะเข้าข้างวันนี้เราก็คงทำได้เพียงแค่ว่านึกถึงว่ายังไงเสียเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกหรือไม่ตกเราก็มีหน้าที่มุงหลังคาแต่เราก็ไม่รู้ว่าหลังคามันจะรับน้ำฝนไหวไหมมันจะรับแรงพายุวันนี้ไหวไหมซึ่งคาดเดาไม่ได้วันนี้ก็เช่นกันเราไม่รู้เลยว่าโชคชะตาเก่ากรรมเก่าที่เราสร้างไว้มันจะทำให้ชีวิตในการตัดสินใจในบางเรื่องของเราวันนี้มันจะเข้าข้างเราบ้างไหม ไม่สามารถทราบได้เลยวันนี้เรามีหน้าที่แค่เพียงแค่สร้างเหตุไว้แล้วก็ต้องยอมรับให้ได้ถ้าวันใดพายุมาแล้วหลังคาพัง ก็ซ่อมแซมหลังคากันใหม่ ถ้าหากว่าวันนี้ไม่ทราบว่าฝนจะตกหรือไม่ตกก็มุงหลังคาไว้ให้มั่นคงเช่นเดียวกันวันนี้หลายท่านที่มีเรื่องต้องตัดสินใจที่รู้สึกว่า มันเป็นวันชี้ชะตาของชีวิต ก็ขอให้ตั้งใจให้มั่นไว้ว่าเรามีความบริสุทธิ์ใจในการทำสิ่งใดๆแต่ก็ต้องเตรียมใจถ้าหากว่าบางอย่างมันจะต้องพังไปทั้งๆที่เราบริสุทธิ์ใจเพราะว่ามันมีกรรมเก่าของเราทุกอย่างมีบุญและบาปหนุนหลังอยู่ในชีวิตประสบความสำเร็จก็ดี เกิดความล้มเหลวก็ดี ก็อันเนื่องด้วยทั้งบุญและบาปหนุนหลังเราทำของเราไว้เองทั้งนั้นเลย ขอเป็นกำลังใจวันนี้ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอะไรที่ ไม่ดีไม่ดี ก็ขอให้เตรียมใจคิดให้ดี ถ้ามันจะดีก็อย่าเหลิงหลงใจเพราะข้างหน้าต่อไปอาจจะมีเรื่องไม่ดีเรื่องใหม่มาทำให้ช้ำใจอีกเรื่อง ขอเจริญพรเป็นกำลังใจอายุวันโนสุขังพลังเทอญ